Vestido cê é louco, meu Deus.
สวัสดีค่ะทุกคน One Day with me วันนี้ขวัญไปไหน วันนี้นะคะเราก็จะไปทานข้าวนะคะในเดอะมัวศูนย์การค้า <laughs> ศูนย์การค้าเรียกศูนย์การค้าได้ปะมันเป็นแบบว่าเหมือน city center นะคะของของ Sheffield นะ แล้วก็ในนั้นก็จะมีแบบว่าเป็นเอ่อเหมือนคล้ายๆ feel ตลาดสดนะคะ ก็จะมีผักมีเนื้อสัตว์ขาย ขวัญก็จะชอบไปช้อปปิ้งที่นั่นเหมือนกันนะ แล้วก็เราจะไปทานข้าวก็จะมีแบบร้านอาหารเหมือน food court เนาะเออใดๆนะคะทุกคน และหลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนไปดูฮอกกี้ค่ะ ใช่ค่ะ การดูฮอกกี้ครั้งแรกในชีวิต แบบด้วยตาเนื้อที่ไม่ใช่ <laughs> ในการ์ตูนหรือว่าอะไร โอเค แต่ตอนนี้เราไปทานข้าวกันก่อนเลย เรามีเวลาไม่มากนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอ่อดูฮอกกี้กันแล้ว เราก็จะนั่ง tram นะคะทุกคน ไปที่สนามฮอกกี้เนาะ โอเค พร้อมละ เริ่มเหรอ คือท้องฟ้าแจ่มใสอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้ แต่ว่าหนาวมาก หนาวแบบ ลมก็แรง หนาวก็หนาว แต่ว่าอากาศดีจริง ว่าไม่ได้เลย เมื่อกี้ที่เราบอกเราจะไปเดอะมัวใช่ปะ ถ้าเดอะมัวไม่มีเราก็จะตัดออกนะคะ เพราะวันนี้วันอาทิตย์ลืมไป ทุก weekend นะคะ ทุกคนก็จะมีแบบตลาดแบบนี้ ก็เขาจะขายของสดอะไรใดๆ คือหอมมาก ตอนนี้หอมมาก หิวข้าวละ ไปดูกันนะคะว่าเดอะมัวเปิดหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เปิดทุกคนก็เนี่ยค่ะทุกคนอาจจะเป็นร้านข้าวของเรา <laughs> ข้างหลังนะคะ โอเค ถึงละเดอะมัวเดอะมัวอากาศดีมากเฮ้ยน้องหมาน่ารักมาก น่ารักมากตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินกับเพื่อนๆไป tram นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสนามฮอกกี้ ice hockey นะคะ นี่คือแมตช์ที่เราจะไปดูวันนี้นะคะ ไหนซูมโลโก้สิ ทีมชื่อ
I've never met him personally, but like I've seen
ทีม Steeler นะคะ Steeler สุดจะยอด โคตรอย่างเท่ดูดิ ว้าว เร็วมาก ตอนนี้เราก็นั่ง tram มาถึงสถานี Arena Olympic Legacy Park แล้วนะคะทุกคน เราไปดูกันค่ะทุกคนว่าสนามค่ะหน้าตาเป็นยังไง
Erin Fennell, who was celebrating tonight with Mum, Dad and Esme. Home five thousand. Oh, it's you. Well done, you. I'm just seeing you on the big screen. I sold those.
ก็คือเราตอนนี้เราดูฮอกกี้กันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่เมืองกันแหละ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาได้นิดหน่อย แต่คือสนุกมากทุกคนเป็นฮอกกี้เกมแรกในชีวิต คือโคตรสนุกแบบว่าไปดูฮอกกี้หรอ เปล่า ทุกคนเหมือนไปเต้นอะคือมันจะมีแบบแคมราแบบมาจ่อแบบแต่ละแต่ละจุดใช่ไหมแล้วแบบเด็กๆไปกันเยอะมาก เขาก็จะแบบเต้นกันอะไรอย่างเงี้ย คือน่ารักมากนะคะทุกคน และแน่นอนค่ะ Sheffield Steelers ชนะ สามศูนย์ โห สุดจะยอดอะโคตรโคตรเก่ง โอเค แล้วตอนนี้เราก็จะมาทานหาทานข้าวกันนะคะ ที่แถวแถว West Street เนาะขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เจอกัน Good morning ค่ะทุกคน คือเมื่อวาน เอ่อหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเราก็กลับห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเมื่อวานอะคลิปสั้นไปนิดนึง แล้วใจเราอะอยากจะพาทุกคนไปเดินที่เดอะมัวที่เป็นห้าง Moor Market นะคะ แล้วเมื่อวานมันปิดใช่ไหม วันนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนไปดูแบบจริงจัง มันก็จะกลายเป็น one day with me ที่นับชั่วโมงรวมแล้วอะมันเป็น one day จริงๆ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมี quest ไปทำการซื้อของเข้าห้องด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องแวะไปเดอะโมอยู่แล้ว ไปดูกับข้าวไปดูของทำกับข้าวบางอย่างด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้พาทุกคนไปดู เย้ เราถึง Moor Market กันแล้วนะคะทุกคน ที่นี่ขายแบบว่าของเอเชียเยอะมากนะคะ นอกจากของของไทยแบบไทยจ๋าคือจะมีร้านหนึ่ง แต่ว่านอกนั้นก็คือจะแบบขายของสดแบบมีเบเกอรี่ใด ๆ คือผักผลไม้ ราคาก็ค่อนข้างดีนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราขอเดินดูกระชายนิดนึงนะ เราจะทำแกงป่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปเดินดูร้านพี่คนไทยกันก่อน คือมาวันวันแรก ๆ ก็คือเดินมาที่นี่นะแบบ ว้าว สุดๆไปเลยอะ่ะ มันแบบขายแบบสุบๆเลยอะ่ะ มีทุกอย่างจริงๆนะแบบขายผ้าก็มีนะคะทุกคน ขายผ้าขายเสื้อผ้าขายแพ็กเกจ travel อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราให้ดูร้านพี่คนไทย นี่คือร้านพี่คนไทยนะคะทุกคน ใครอยากได้อะไรจากไทยมีหมดน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำก็มีนะคะ เฮลซ์บลูบอยก็มีนะคะ มีทุกอย่างมีผักสดมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เออ เป็นนักเรียนก็จะได้ส่วนลดด้วยนะคะทุกคนสรุปเรารู้สึกว่าเราไม่อยากซื้อกระชายแล้ว เพราะว่า แพ็คหนึ่งมันมีค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ใส่ก็ได้ เพราะเราจะใส่เป็นเครื่องเครื่องเทศ เรียกว่าอะไรผงปรุงแกงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเราเจอมะเขือเปราะ แล้วเราก็เจอลูกมะระด้วยทุกคนมะระแบบมีมะระใหญ่แล้วก็มีมะระขี้นกที่ใหญ่มาก Oh my god นี่คือมะเขือเปราะ <gasps> My goodness ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปถามเขาก่อนดีกว่า คือถูกต้องมาก <laughs> คือทำไมอยู่ดีๆก็อยากได้ ทางที่เราสามารถใช้มะเขือม่วงแทนได้นะคะทุกคน เราขอถามราคาก่อน ทุกคน มารุม มีมารุมด้วยทุกคน ช็อก ช็อกอยู่ ช็อกเลย ช็อกเลย Oh my god มีใบยะนางเลยไหมเนี่ย เอ๊ะ อันนี้เหมือนใบยะนางเลยทุกคน Oh my ว้าว มีมังคุดด้วยทุกคน สุดยอด มีมะขามป้อมด้วย <laughs> ช็อก ไม่รู้จะช็อกอะไรก่อนดี โอเคทุกคน เดี๋ยวมา ได้มะเขือมาแล้วนะทุกคน มันโลละสิบปอนด์นะคะ สิบปอนด์ก็ สี่ร้อยโลละสิบ คือตอนนี้กลายเป็น shopping vlog ได้ยังไง คือเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็น shopping vlog นะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่ก็มีแบบว่าร้านทำเล็บ ร้านตัดผม ขายผ้าม่าน ขายของใช้ คือมันมีทุกอย่างจริงๆ ทุกคนมันมีแบบเยอะมาก เหมือนมาเดินแบบ อารมณ์สำเพ็งพาหุรัดที่เป็นตึกแบบพลาซ่าของถมอะไรอย่างเงี้ย คือ เออเอเชียมากทุกคน แล้วนี่ก็คือศูนย์อาหารนะคะ ศูนย์อาหาร มีอาหารไทยด้วยนะทุกคน แล้วก็มีร้านเฝอ เฝอเวียดนะทุกคน คืออร่อยมาก แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้แวะเข้าไปนะคะ และนี่แหละเราแค่อยากจะพาทุกคนมาดูว่า เออ มันมี feel นี้อยู่ที่นี่ คือเราไม่อยากถ่ายถ่ายแบบเจาะร้านมากนะคะ <laughs> เพื่อเขาไม่อนุญาต <laughs> รองเท้ากระเป๋าเดินทาง เข็มขัด ก็มีคือ feel แบบ ใช่เลยอะสำเพ็งพาหุรัดบ้านเรา แต่ในราคาที่อาจจะแบบคูณสี่คูณห้านิดนึงนะคะ แต่ว่าถือว่าถูก <laughs> ถือว่าถูกสำหรับที่นี่ มันแบบ feeling แบบ มี คุณลุงคุณป้ามาเดินนะมันก็จะ อบอุ่นหัวใจ แล้วเย็นนี้เราก็จะไปทำงานด้วยนะทุกคน เราขอไปเดินช้อปปิ้งแป๊บนึง ไม่ได้ช้อปปิ้งหรอก ไปเดินเล่นนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นไง อากาศดีมากทุกคนแบบมีแดดนะคะ ขอออกมา ตากแดดนิดนึงมันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะโหยหาค่ะ ขาดวิตามินดีมันก็ก็พอมาอยู่ที่นี่นั่นแหละทุกคน นั่นแหละค่ะ ขอขอเดินแป๊บนึงนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมากทุกคน แล้วทุกคนก็เหมือนจะออกมาข้างนอกกันนะคะ เนี่ยแหละ ถามว่าทำไมฝรั่งถึงชอบแดด ก็เพราะว่ามัน มัน rare นะคะทุกคน มันเป็นของที่หา ได้ไม่บ่อย <laughs> โดยเฉพาะในฤดูหนาวนะคะ มีทีก็คือแบบ เฮ้ย มันต้องออกมา enjoy the moment ข้างนอกนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมาจนถึงตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะทุกคน มีเพื่อนๆก็คือแบบ แชทส่วนตัวมาบอกว่าเอออยากเห็นคลิปแบบนี้ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำแล้วก็ลงให้ทุกคนดูนะคะ เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้กับ ชีวิต สาวปอโท แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับการเติบโตของเราด้วยนะคะทุกคนก็ ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีก ก็ติดตามกันได้นะคะทุกคนแล้วก็ขอเก็บของก่อนนะ บ๊ายบาย